เรือรบลำนี้เป็นภาพที่แสดงถึงพลังทางทะเลที่ยิ่งใหญ่ของประเทศหนึ่ง มันแล่นอยู่บนผิวน้ำด้วยความมั่นคงและสง่างาม เสียงคลื่นที่กระทบกับลำเรือดังก้องอย่างทรงพลัง เปรียบเสมือนหัวใจของกองทัพเรือที่เต้นไปพร้อมกับจังหวะของมหาสมุทร ตัวเรือสีเทาเข้มแสดงถึงความแข็งแกร่งและความพร้อมในการปฏิบัติภารกิจที่สำคัญทั้งในยามสงบและในช่วงเวลาของความตึงเครียดในทะเล นักรบทางทะเลทุกนายบนเรือลำนี้ต่างมีหน้าที่ที่ชัดเจนและสำคัญ พวกเขาทำงานร่วมกันด้วยความมีวินัยและความภาคภูมิใจในเครื่องแบบของตนเอง ทุกการเคลื่อนไหวทุกคำสั่งล้วนเป็นไปด้วยความแม่นยำและการประสานงานที่ยอดเยี่ยม เรือลำนี้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องมือทางการทหารเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของอธิปไตยและการปกป้องผลประโยชน์ทางทะเลของชาติอีกด้วย ระบบอาวุธที่ทันสมัยและเทคโนโลยีเรดาร์ที่ซับซ้อนถูกติดตั้งอย่างแน่นหนาเพื่อให้สามารถตรวจจับภัยคุกคามได้อย่างทันท่วงที ไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำเครื่องบินหรือขีปนาวุธที่พยายามเข้ามาใกล้พื้นที่ควบคุมของมัน ทุกระบบทำงานร่วมกันเพื่อสร้างเกราะป้องกันที่แทบจะสมบูรณ์แบบ เมื่อมองจากมุมสูงจะเห็นถึงการออกแบบที่คำนึงถึงทั้งความเร็วและความเสถียร รูปทรงที่ลาดเอียงของตัวเรือช่วยลดแรงต้านของคลื่น ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและเงียบสงัดในทะเลลึก เสาเรดาร์ที่สูงตระหง่านเปรียบเสมือนดวงตาที่คอยจับตาทุกสิ่งที่เคลื่อนไหวอยู่รอบตัว ท้องฟ้าที่เปิดกว้างและเส้นขอบฟ้าที่เชื่อมต่อกับคลื่นน้ำดูเหมือนจะเป็นเวทีอันกว้างใหญ่สำหรับเรือลำนี้ในการปกป้องทะเลอันกว้างใหญ่ ลูกเรือแต่ละคนได้รับการฝึกฝนอย่างเข้มงวด ไม่เพียงแต่เรื่องยุทธวิธีแต่ยังรวมถึงความอดทนและจิตใจที่มั่นคง พวกเขาอยู่ห่างจากบ้านหลายเดือน ล่องเรือไปในทะเลกว้างด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความภักดีต่อประเทศ ทุกครั้งที่ดวงอาทิตย์ตกดินเหนือทะเล เสียงลมที่พัดผ่านดาดฟ้าและแสงไฟที่สะท้อนจากผิวน้ำเป็นภาพที่เต็มไปด้วยความสงบแต่แฝงด้วยความระมัดระวังเสมอ แม้ในยามสงบเรือรบลำนี้ยังคงปฏิบัติหน้าที่ในการลาดตระเวนและรักษาความปลอดภัยให้กับน่านน้ำ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือเรือประมง การตรวจสอบการลักลอบหรือการเฝ้าระวังภัยธรรมชาติทุกภารกิจล้วนเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงบทบาทอันสำคัญของกองทัพเรือในการคุ้มครองชีวิตและทรัพยากรของชาติ เมื่อเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินความพร้อมของเรือลำนี้คือสิ่งที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ความสามารถในการตอบสนองอย่างรวดเร็วเป็นจุดแข็งที่ทำให้กองทัพเรือมีบทบาทสำคัญในยุคที่ภัยคุกคามทางทะเลมีความซับซ้อนมากขึ้น เทคโนโลยีระบบนำทางการควบคุมการยิงและระบบสื่อสารที่ล้ำสมัยทำให้เรือลำนี้สามารถเชื่อมโยงกับหน่วยรบอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ เรือลำนี้ยังทำหน้าที่ในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตผ่านการเยือนท่าเรือของประเทศพันธมิตร การแสดงแสนยานุภาพและความร่วมมือเป็นเครื่องหมายของมิตรภาพและความไว้วางใจในระดับสากล ทุกครั้งที่ธงชาติของมันโบกสะบัดเหนือทะเลต่างแดน มันไม่เพียงแต่เป็นสัญลักษณ์ของพลัง แต่ยังเป็นเครื่องยืนยันถึงสันติภาพและความมุ่งมั่นที่จะปกป้องสิ่งที่ยุติธรรม แสงอาทิตย์ที่สะท้อนบนผิวน้ำและแสงไฟที่ส่องจากหอควบคุมบนเรือในยามค่ำคืนสร้างภาพที่ทั้งสวยงามและน่าเกรงขาม เรือรบลำนี้เป็นมากกว่ากลไกทางการทหาร มันคือหัวใจของชาติในทะเลพลังที่คอยเฝ้าระวังอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย และนี่คือภาพสะท้อนของความเสียสละ ความกล้าหาญและความภาคภูมิใจของเหล่าทหารเรือผู้ปกป้องผืนน้ำกว้างใหญ่แห่งนี้ พวกเขาคือกำแพงเหล็กที่มองไม่เห็น แต่แข็งแกร่งที่สุดในทุกยามที่ชาติเรียกหา